สวัสดีจ้า มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นกับหมึกกะตอย เอ้ย สาวสกลไปเที่ยวทะเลมาจ้ะ แล้วเขาขายหมึกกะตอยเป็นถุง ถุงละ 50 บาท สาวสกลบ่รู้ว่าจักขีดนะ น่าจะ 2-3 ขีดประมาณนี้แหละมั้ง ก็เลยนึกได้ว่า เออ เอามาทอดกินกับตำบักหุ่งบ้านเฮาคือสิแซ่บเนาะ ก็เลยได้มานี่พี่น้อง สาวสกลก็เอามาทอดจ้ะ ชุบแป้งทอด ล้างซะก่อน เอาความเค็มที่เขาแบบเอือบเกลือ หรือว่ากรรมวิธีเพื่อให้มันแบบอยู่ได้นานๆเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าเขาเก็บแบบใด สาวสกลก็เอามาล้างน้ำดีๆ สองน้ำเนาะ แล้วก็เอาไปชุบแป้งทอดจ้ะ ตอนแรกสองจิตสองใจจะทอดเลยดีบ่เนาะ แต่ก็เออ ชุบแป้งหน่อยดีกว่าจะได้กรอบๆเนาะ แล้วก็กินกับตำข้าวปุ้น มาเด้อจ้าพี่น้อง กินกับสาวสกลเด้อ มื้อนี้สาวสกลเลิกงานค่ำจ้ะ ก็เลยเพิ่งได้มากิน โอ้ย น้ำลายไหล อร่อยอะ ไม่เค็มเลย ไม่เค็มโดดนะ ข้าวปุ้น เส้นข้าวปุ้นเหนียวๆเลย แซ่บอะ หมึกกะตอยมันจะบ่เหนียวจ้ะ มันจะตัวเล็กๆ ผักสลัดงามๆเลย แซ่บแซ่บ มื้อหลังสาวสกลจะให้กินอีก <laughs> ยังเหลือ แบ่งมาทอดจ้ะพี่น้อง อร่อย อร่อยมาก เขาทอดไฟแฮงๆพี่น้อง มันจะกรอบ ทอดไฟแฮงๆ แต่ว่าทอดแป๊บเดียวนะ อย่าทอดนาน อย่าถิ่มไว้นาน มันไหม้ <laughs> ถ้าไหม้แล้วมันจะขม แม่สาวสกลนะมักเอาไปแกงใส่หน่อไม้ หมึกแห้งอันนี้ค่ะ ลาวบอกว่ามันนัว เวลาแกงหน่อไม้ลาวสิถิ่มใส่โลดหมึกแห้ง มันใหญ่ๆงามๆเลย เข้ากันมากเลยอะ <laughs> อร่อยมาก ว้าว มันจะเค็มนิดนึง นัวๆ แล้วมีแป้งเคลือบอ่ะ มันก็จะหวานแป้ง อร่อย ทอดให้ลูกชายกิน เขาคือสิแซ่บเนาะ ข้าวเหนียวปั้นใส่มือ <laughs> มือนึงข้าวเหนียว มือนึงปลาหมึก คือเฮาสมัยน้อยๆนะ สาวสกลน่ะ แม่ยัดข้าวเหนียวใส่กำมือนึง อีกมือนึงกะกุนเชียง ตอนน้อยๆค่ะ เอานี่กินแล้วอะ ก็ปล่อยให้เฮากินเอง เขาก็ยาก คาเฮ็ดเวียก ก็ซ่อยเหลือตัวเองพี่น้องเนาะ มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้ดีที่สุดแล้วในธรรมชาติเนี่ย <laughs> ชิ้นสุดท้ายจ้ะ มื้อนี้สาวสกลกะพาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นกับหมึกกะตอยทอดเด้อจ้ะ ของฝากจากหัวหินเนาะพี่น้อง เอามากินกับตำบักหุ่งแซ่บเลย ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสาวสกลเด้อจ้ะ เอาไว้คลิปหน้าสาวสกลจะพากินหยัง รบกวนพี่น้องติดตามรับชมสาวสกล แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวสกลคนบ้านๆผู้นี้แหน่เด้อจ้า สาวสกลขอลาไปก่อน ขอให้สู่ผู้สู่คนสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย